100 ล้าน เป็นคนไปแย่งผัวเขาแต่มีหน้ามาฟ้องเขาว่าเป็นชู้แถมเรื่องเงินตั้ง100 ล้านเป็นคนประเภทไหนกันวะเนี่ย
ก็คนบ้าไงพี่ พี่พาย แล้วนี่พี่คุยกับทนายยังอะ
คุยแล้ว จำสุพลได้ไหมที่เป็นทนายอ่ะ เขากำลังไปคุยให้อยู่ เดี๋ยวก็คงมา
ถ้าเป็นไอ้สุพลฉันโอเคนะมันเก่งเรื่องคดีครอบครัว ฉันขอให้เรื่องมันจบเถอะ สุพล นั่งเลยเป็นไงบ้าง
ทางนู้นเขาไม่ยอมไกล่เกลี่ยอะไรเลยวะแก
ว่าแล้วเชียวไอ้เฟย์มันไม่ยอมอ่ะ แล้วมันเอาหลักฐานอะไรมาหาว่าพายไปชู้กับดินอ่ะ
ทางนู้นเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่ารูปถ่าย
ไม่มีหลักฐานก็ฟ้องไม่ได้ป่ะ
เออ เราฟ้องกลับได้ไหมฟ้องหมิ่นกลับไปเลยอ่ะ
คือว่า เขารอหลักฐานอยู่ อีกไม่นานเขาจะมีหลักฐาน
หลักฐานอะไร
เด็กใช่ไหม
ทางนั้นเขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยเพื่อจะรอเวลาให้แกคลอดลูก
แล้วก็ตรวจ DNA
อีสารเลวอีนรกส่งมาเกิดตายอยู่แล้วทำเรื่องชั่วๆฉันว่าแล้วมันไม่ได้จะเอาแค่เงินน่ะ
แล้วมันอยากได้อะไรอะพี่ฝนไม่เข้าใจอะ
มันจะบีบให้พระพายเอาเด็กออกไงจะได้ไม่มีหลักฐาน
แล้ว
แต่ถ้าฉันไม่ทำ ฉันก็จะถูกฟ้องร้องทั้งแพ่งทั้งวินัยเพราะฉันเป็นข้าราชการฉันอาจจะถูกไล่ออก
ก็ไม่เป็นไรป่ะพี่ โรงพยาบาลที่ไหนเขาก็อยากได้ตัวพี่ทั้งนั้นน่ะ